ไปเลย ตัดก่อนตัดก่อน Poly top มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะผม ไม่พึ่งว่ะโสภา
นี่ poly top กดออกก่อน มาแล้ว
ขึ้นบ้าน
ต้องไปเนี่ย ต้องไป
เหมือนมันกระตุกปะวะ
ไฟไฟลืมบอกไปไม่ค่อยดีนะไฟไฟไฟ
ฮะ ลูกค้าเห็นชัดไหมคะกระตุกไหมอ่ะ
วัยรุ่นชัดๆเลยดู
ถ้าไม่ชัดนะคะลูกค้าดูใน YouTube เอาอีกทีนึงเนาะ
หอมมากโคลัง
ตัวนี้นะคะเป็นเป็นเสื้อแฟชั่นป้ายส้มนะคะลูกค้า เน้นแฟชั่นเน้นวัยรุ่นนะคะ
ใช่เน้นวัยรุ่น
สี่สิบห้ากิโล หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท ออกมาเลย
ใส่เดียวก็ติดไม้
ออกแบบหลากหลายเลยนะคะลูกค้า
เอาแบบสวยๆเลยอ่ะ
คละไซส์นะพี่
นี่วัยรุ่น
คละไซส์นะ เออน่ารัก ใครที่ชอบแบบไซส์เล็กอะพี่แล้วก็เน้นแบบวัยรุ่น
อ่ะแขวนไปเลยนี่สวยมาก วัยรุ่นนะเนี่ย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้ก็สวยไทยนะ โอ้
ประมาณสองร้อยสามสิบตัวตกตัวประมาณหกบาทเจ็ดบาทเนาะพี่ตีประมาณเจ็ดบาท
เนี่ย
ของน่ารักมากตัวนี้ลูกค้าใครรับเยอะแจ้งนะ
ใหม่มากหอมด้วย
ทำราคาส่งสำหรับลูกค้าแบบเอาเยอะได้อีกนะ ทำราคาส่งสำหรับลูกค้าที่แบบใช้เยอะๆได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ทำราคาให้ได้แต่จะบอกว่า
ใช่
เอาไปลองก่อนตัวนี้เน้นวัยรุ่น เน้นวัยรุ่นนะคะลูกค้า
วัยรุ่นก็ ตัวนี้ได้เลย
คลิปที่แล้วยังไงคลิปนี้อย่างนั้นมันจะปนทุกอย่างเลยอันนี้มีกล้ามคุมบาร์ด้วยอันนี้ของลูลู รวม รวมผ้ารวมทุกอย่างเนี่ยออกวัยรุ่นด้วยเห็นปะ
ตูด หัวตูด
น่ารักน่ารัก
สวยสวย
ขอบค่ะลูกค้า
ตัดดอกไม้ตัดใบไม้
อันนี้รถใหม่เพิ่งมาเลยใช่ไหมลงเมื่อวานลูกค้าอันนี้ลงเมื่อวานอาทิตย์
โอ้ มา กันกันได้กันแคนดำแต่ไม่กันเอวดำ
ขอบไง
ครับ
มันจะมีขอบเยอะนะ ตกตัวประมาณเจ็ดบาทนะพี่ใครเอารีวิวนะหนูส่งฟรีกระตุกไหมไม่รู้ เหมือนดูในนี้กระตุกลูกค้าถ้าดูกระตุกไปดูย้อนหลังใน YouTube อีกทีนึงนะคะ
เปิดดูเครื่องนี้
ฮะ
เสียงบีอยู่
มีฮะ รู้ได้ไง
อืมยังไม่ได้ฟังก็รู้ว่ามีละ
ไม่ยังไม่ เครื่องเครื่องนี้ไม่กระตุกเว้ย
อืมใช่อ๋อไม่ได้ยินเสียงละไม่แต่ว่าเหมือนดูไลฟ์แล้วมันกระตุก
บางทีไม่มีเสียงโผล่มา โอเคปิดเสียงได้แล้ว
อ๋อได้แล้วไม่กระตุกแล้ว ไม่ชัดบอกนะคะพี่ไม่ชัดบอก
ใช่เนี่ยวัยรุ่นชัด
ท็อป น่ารักลูกค้า งานน่ารักมาก ตัวนี้เน้นวัยรุ่นเยอะนะคะ แล้วก็มีแม่บ้านด้วยมีวัยรุ่นด้วยตัวนี้คือถ้าพี่ลงตลาดหรือใดๆอย่างเงี้ยตัวนี้คุ้มเลย
ๆสวย นี่เลย สีปูวันเทียบ
แต่ถ้าชอบไซส์ใหญ่ก็ไปกระทิงนะคะลูกค้า ตัวนี้ก็คือคะไซส์ปกติถ้าชอบไซส์เล็กกว่านี้ก็น้องพีพีก็ได้
นี่ แดงวันเทียบ
รวมทุกอย่างเลยค่ะตัวนี้เป็นป้ายโพลีส้ม ใดๆคือวัยรุ่นเยอะมาก ใส่ยังไงวะ
นี่ไงสวยมาก นี่
นี่ไง ช่วยน้องแขวนดีกว่า จะได้เร็วๆไอตัวเล็กช่วยพี่กางผ้าไป วันนี้เปิดสามลูกนะพี่รอดูอยากได้งานไหนแจ้งแจ้งมาได้เลยนะคะ
จ้า จัดไป
ตัวนี้ใครรับเยอะหนูทำราคาส่งให้ได้นะพี่ลงให้ได้อีกนะแต่ต้องเป็นลูกค้าแบบรับเยอะหน่อยเนาะตัวพี่โอเคนะ โอเคไหมตรงนี้ต้องรับเยอะกับหนูหน่อยนะหนูทำราคาส่งให้ได้ นะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบราคาจับต้องได้พี่รับเยอะแจ้งได้เลย ออกวัยรุ่นเยอะเออรับเยอะมีเยอะ
รับเยอะมีเยอะ ครับผม
ทำราคาส่งให้ด้วย
ได้
โอ้ยแม่ดูดิ
รถไทยจุกๆเลย
เนี่ยมันแบบออกวัยรุ่นเยอะจะถามว่ามันออกวัยรุ่นแล้วก็ออกแบบ ผู้ใหญ่ก็มีนะ ลูกค้าดูดิปักเลื่อมหกบาทแม่
เยอะมากแนววัยรุ่นเยอะ
เจ็ดบาท ปักนี่ปักเลื่อมทั้งตัวเลย
นี่ดูดิ
เดี๋ยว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 นี่เลื่อมทั้งตัวเลยนะเนี่ย เนี่ยหน้าหลังเป็นข้อป้องแบบนี้ด้วย
ตัวจัดไป
พี่เอาลูกรีวิวนะคุ้มเลยนะเนี่ย
ผมนี่พี่ดู
ลูกรีวิวส่งฟรีด้วย
ลูกไม้สวยมาก
น้องน่ารักมากตัวเล็กยกผ้าขึ้นเลยครับไม่ต้องรอพี่ เออตัวไหนแขวนได้แขวนตัวไหนใส่หูก็ใส่ไป
ทุกทางนะเรายกไปเลย
เนี่ยคะไซส์นะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมด
ไม่ต้องรอยเจซี
เนี่ยแล้วก็ คือที่สำคัญอ่ะคือที่หนูเห็นอ่ะตอนนี้วัยรุ่นหางานอย่างนี้กันเยอะมาก
เขาทำเราทำไปจบนี่
หางานอย่างนี้กันเยอะมาก
ดู
ยังไงดีวะทำไม่ถูกเลย
เอาไง
แขวนเท่าที่แขวนได้เนาะ
แฟนเยอะมันไม่สวยแต่มันจะอัด
ไม่น่าเออแต่แขวนเยอะมันจะไม่สวย ใส่ใส่ใส่หุด
อัดแน่นเปียกเลย
เอา เออ
ดูพี่นี่ไงวัยรุ่นเขาชอบใส่คอ
นี่ลูกไม้ลูกค้า แล้วแต่คนชอบเนาะใดๆคือเจ็ดบาทพี่จ๋าโอน
เหมือนเดิม
คุ้ม คุ้มเถอะอันนี้ก็คุณนายอู้ย ดูแขนก็ดิ เห็นไหม
แบบเมื่อกี้มันไม่ไว้ใจเพลงเลย
ไม่ไม่ไม่เอานี่ดีกว่าไอ้ลายลายเออ
สวย
หนูจะไปให้ไวหน่อยนะพี่อันนี้เปิดรอบสองละใครใครรับเยอะหนูจะทำราคาส่งให้นะคะลูกค้าเปิดบิลมาเลยห้าลูกสิบลูกนะ ป้ายนี้ลงได้อีกเออบอกได้เลยว่าป้ายนี้ลงได้อีก
จัดไป
แต่หนูเปิดราคาพันห้าเก้าสิบไม่แพงเลยสำหรับงานคละไซส์นะคะพี่
นี่ดูลูกไม้ก็เยอะ
สำหรับงานคละไซส์ไม่แพงเลย
เฮ้ยลูกไม้เยอะมากนะ
พันห้าเก้าสิบหาแบบนี้ยากมาก
ดู มีข้างคาว
นี่ twenty one ค่ะ
ไปไป
เนี่ยมันเหมาะกับหน้าร้อนพี่คนที่แบบวัยรุ่นน่ะที่ใส่ผ้าแบบเนี้ย ช่วงนี้หน้าร้อนขายดีมากๆ
เยสไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมพี่นี่ นี่อันนั้นสีอะไรนะ
ทรงใส่เดี่ยวขอบอย่างเงี้ย
นี่สีเออ
เยอะนะ
น้ำไม่สีฟ้า
สีแบบ สีแบบลายครามหรอ น่ารักมากนี่ผ้าลอน
นาร้อนตุงใจวัยรุ่นนี่
หมวกหมวกไปไหนหมวกมาใส่สิ
นู่นน่ะ
ไปวัยรุ่น
โอ้โหดูดิ น่ารักพี่ดู
ใช่ขอบนี้ เอช แอนด์ เอ็ม แน่เลย ใช่อเดลเหรออดีนอะไรไม่รู้อ่ะ มันน่ารัก คืออันเนี้ย วัยรุ่นชอบอ่ะ ทรงขอบเต็มเลย
วัยรุ่นเห็นแป๊บเดียวก็สื่อแล้ว
อืม
สตาร์
ถูกชะตาเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าถามว่าแบบอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ใส่ก็มีนะ อารมณ์แบบ เราเราใส่สบายๆนะไม่เป็นผ้าบางนะคะลูกค้าไม่ใช่ผ้าหนานะ
สีแดง แดงไปแดงดิ
ไปละรีบไป
นี่ปักเหลี่ยมคอ อยู่เต็มเลยไม่คิด
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้อันนี้เป็นลายเหมือนแบบขึ้นมาแบบสามมิติแบบกำมะหยี่น่ารักมาก อ่ะใครรับพันห้าเก้าสิบค่ะลูกค้า ไปไวละร้อน น้องเมนเนาะ เสือค่ะ เจ็ดบาทค่ะเจ็ดบาทเอามางูเหรอ
เสือที่ไหนงูงู งู
สารพัดสัตว์ เจ็ดบาทจ้ะ
โชว์ไปเลย
จะลงตลาดจะขายในเตาตัวนี้น่ารักทิ้งทำไมอ่ะสีแดงเอามา
อ่ะโชว์
อุ้ยทำไมอ่ะลูกค้าเนี่ยน่ารักออกเห็นปะ
ใส่ไป
สวยออก เนี่ยลูกค้า
อันนั้นไม่ใช่
เนี่ยอันนี้น่ารักสีม่วง
เออ
เห็นปะ จะเป็นแบบกลมๆตรงนี้นิดนึงอ่ะไหวไงลูกค้าต้องรีบนะตัวนี้น่ารักมาก
นี่ให้ เดี๋ยวนี้ให้
ต้องรีบนิดนึง อันนี้ก็วัยรุ่นเหมือนกัน คอแบบคอเต๋อๆเป็นเสื้อทรงกว้าง
มันร้อน
ร้อนมากร้อนจนไม่อยากทำอะไรแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นเชิ้ตนะคะลูกค้าไม่ใช่ไม่ใช่เชิ้ตไอ้นี่นะเป็นเชิ้ตแฟชั่น
ดูดูดูสวยมาก
เป็นทรงแบบเชิ้ตแฟชั่น ต้องใส่ทรงต้องใส่
อืมออกงานได้ตัวนี้
มาดิสู้ดิ
อ่า ปลายห้อยด้วยนะเนี่ย
ขอบจ้ะขอบขอบลูกไม้ อะไรวะเนี่ย รูท ยี่สิบเอ็ด
ขอบลูกไม้สู้กับลูกปัก
ลูกไม้ปักเหรอ สู้เหรอ
อืม ปักเลื่อมเลยพี่
ปักเลื่อม
เลื่อมทั้งตัวเลย
มีทุกผ้าเลยพี่ โพลีชีฟองเนี่ย เน้นโพลีชีฟองมาก่อนเลยนะ
ดูดิ
ลูกไม้
มองอะไรเนี่ยใส่อะไรเนี่ย
เฮียพลอยู่ไหนอะเฮียพล
ใส่ไปแล้วเอาไปแล้วลูกค้าเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ แกชอบเนี่ยลูกเนี้ยแกหามาตั้งนาน
เฮ้ยน่ารัก ผ่าน ไม่แขวน
ลูกค้า อันเนี้ยเฉลี่ยต่อจำนวนอ่ะ จะบอกว่าจะได้จำนวนเยอะ ตัวนี้มัน สี่สิบห้ากิโลนะคะ อันรูท ยี่สิบเอ็ด หนูไปตัวนี้น่ารัก
นี่ป้ายหอยเยอะมาก
ทรงเขาน่ารัก เออ ป้ายห้อยเยอะเลย อันนี้ชีฟองค่ะ เป็นแขนตุ๊กตานี้ใส่ แล้วก็เป็นเอวจำเว้ยน่ารัก
ไม่แก้วเหรอ
ลูกค้าลูกค้าชอบดูที่หลัง
งอนเลยนะ
ลูกค้าชอบดูที่หลัง
ไปปิดไลพี่นี่
หนีเหรอ
เอองอนแล้ว
งอนแล้วนะ
งอนแล้วไม่เอาแล้ว
แต่ลูกค้าใครเอาบอกมาเลย รับเยอะลดเยอะ
บอกเลย
นี่ตัวนี้น่ารักลูกค้าจ๋า
หลับจุกๆเลยไอ้รถจุกๆเลยอ่ะ
จุก มีอันนี้หรอ
อืม
หลายลูกอยู่
ไม่มีแล้ว หมดมาก ทีนี้ที่เดียวครับผม
ปิด เดี๋ยวปิดไลฟ์เดี๋ยวจะทำโปรโมชั่นให้ลูกค้า แต่รับเยอะนี่บอกได้เลย ตัวนี้น่ารัก คือมัน คือตอนนี้คนหา crop ที่มันเป็น crop ล้วนอะ ไม่ได้นะพี่มันจะคนอยู่ในนี้แหละ ตัวนี้น่ารัก เป็นคอปีนทรง crop อีกละ วัยรุ่นสุดๆ มันต้องโชว์ โชว์เอวหน่อยนะตัวนี้นะ
แถม
น่ารักป่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักมาก
งานมันว่าสภาพไม่เลยอ่ะ
ขายดีด้วยนะคะ ล็อตที่แล้วไม่เหลือเลย
ไม่เหลือครับ
ล็อตที่แล้วไม่เหลือเลยขายดีมาก
นี่รถใหม่นะครับลูกค้า
อันนี้มาเมื่อวันอาทิตย์เหรอ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ลงมา
อันนี้วันอังคาร
ลูกค้าอยากดูงานไหนอะค้างไว้ ค้างไว้จำไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะมีเปิดคูลอตกับกางเกงสกอตปนลายด้วยนะคะ
ใช่
อันนี้คุณคุณแม่ออกงานได้นะคะตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานแบบสมมติว่า งานพิธีเช้างานราชงานบุญเนาะ งานมงงานมั่น ใส่ได้นะ เจ็ดบาทพี่จ๋า
ฟองน้ำก็มีพี่เนี่ยฟองน้ำก็มี
เจ็ดบาท
ไนกี้น่ารัก
เอวยืดเหรอ เอวยืดจะหมดแล้วพี่ เอวยืดเหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วมั้ง
ไฟอะไรพี่
เอส ซี เหลือกี่ลูก พี่กล้าไปยัง
กาเลือกสองลูก
เอาเมื่อวานเหลือลูกนึง
ก็
มีลูกค้าจองลูกนึง
ก็เลือกลูกเดียว
ตอนนี้เหลือเหลืออย่างละลูกสองลูกสามลูกอย่างเงี้ยพี่
ไม่ไม่
น่าจะไม่พอเปิดละ
ใช่เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ละ จนกว่าจะมีล็อตใหม่เข้ามา
อันไหนที่เปิดได้เดี๋ยวเปิดได้ดู
ใช่ เราจะเปิดเฉพาะงานที่มันมีเยอะๆ พรุ่งนี้มาอีกสองร้อยนะคะ ฝากติดตาม เอส ซี เหรอ เอาอันนี้นางเป็นปมแกะไปก่อนลูก อันนั้นแขวนได้นะจ๊ะลูกจ๋า เนี่ยลูกค้าคือทรงขอบเขาออกดีมากนะ ตอนที่แล้วลูกค้าเหมาไปแล้ว ล็อตนี้ใครอยากเหมามาเลยนะ
เนี่ยเนี่ย
ชอบขายแบบเยอะๆอะ
วัยรุ่นนะเขาชอบใส่อย่างนี้ โอเคโอเค
เนี่ย ขอบเยอะจะตาย นี่หนูใส่ไม่เป็นนะถ้าใส่เป็นมันคงจะน่ารักอะ ใดๆคือพี่จ๋า หกบาทเจ็ดบาทเด้อเด้อ หกบาทเจ็ดบาทนะแม่เห็นเปล่า นี่คือหกบาทเจ็ดบาทเด้อ คละไซส์ปกติเลยนะ
ใช่ กินบุฟเฟ่ต์แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
เออ กินบุ๊กแป๊บเดียวก็หมด อันนี้น่ารักเหรอไอตัวเล็กบอกน่ารักมันเป็นงานไขว้ข้างหลังอะค่ะต้องผูกรูดเชือกนะแต่ว่า
อืมอันนี้ก็น่ารักไม่น้อย
กี้มันพันกันเลยให้น้องเขาดึงให้ใหม่ตัวนี้น่ารักจริงว่ะ
คนนายเขาใส่
อันนี้เป็นโอ้ยลูกค้าตัวนี้ผ้าไหม ตัวนี้เนื้อผ้าไหมนะคะออกงานได้เหมือนกัน อันนี้ใส่งานแบบพิธีหรือว่าเอ้ยตัวนี้ผ้าไหมลูกค้า เหมือนผ้าไหมอะไม่รู้ผ้าไหมหรือเปล่าแต่เนื้อเหมือนผ้าไหมนะ
ผ้าใหม่
เหมือนพวกงานสั่งตัดสั่งทำเลยอะ
สวย ใช่
สวยมาก สวยมากสวยมาก
ใส่กรอบคุณนายเลย เก็บแชร์
เออสวยสวยตรงนี้ มีพวกกล้ามด้วยเหมือนกันนะพี่เนาะ
โอ้โห สวยจริง
ลูกค้ากล้ามแบนนะเนี่ยอันนี้กล้ามบุฟองน้ำ ผ้าดีมากเลยอะ
เนี่ยเสือพี่
คือจับจะรู้เลยว่าผ้าเขาดีมาก
สวยมากตัวนี้
อันนี้งานออก รวมรวมเหมือนกันนะ แต่ว่าใดๆคือคุ้มเลยอะ
อืม ดูดิ สวยมาก
นะลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทใครรับเยอะแจ้งนะคะเดี๋ยวทำราคาส่งให้เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปทำราคาส่งให้นะคะตัวนี้น่ารักเลยออกสไตล์วัยรุ่นเยอะ ไม่ว่าจะไปขายในตอตอใดๆสู้ได้อยู่แล้ว เนี่ย
เยอะนะเนี่ยพี่
ลูกไม้ก็ไม่ยิ่งหย่อนนะจ๊ะ
เยอะนะเนี่ย
เยอะดิ
ป่ะ ถุงมือหน่อยเยอะมากลูกค้าจะได้เปิดเงินต่อ
ผ้าแขวนเต็มราวแล้วมั้งนะ นี่ของ L ค่ะ อันนี้เป็นแบบคุมร้อนได้
เราไม่พอหรอก หมดละ อืม
เต็มราวเหรอ
ไม่พอ
เออ ออกวัยรุ่นเยอะผ้าบางนะคะ ลูกค้า เนี่ยน่ารักมาก
เนี่ยวัยรุ่นอย่างนี้เยอะ
ผ้าบางทั้งนั้นเลย สะดุ้ง แขวนได้แล้วเหร เอาตัว ตัว ไอ้นี่ออกก็ได้ เนี่ยลูกค้าทรงขอบเยอะเลยอะ ทรงขอบเยอะมาก เดี๋ยวหนูเปิด full lot ต่อให้นะคะ ใครรอรอ F full lot ก็เดี๋ยวเนี่ยเอาไปใส่คู่กันกับกระสอบนี้ได้เลย ขายคู่กันได้เลยนี่ตกตัวเจ็ดบาทนะหนูตีให้ประมาณสองร้อยสามสิบตัวซึ่งเกินแน่นอนกระสอบเนี้ย เกินแน่นอน
สวยมากครับ
นี่ผ้าล่อง น่ารักนะลูกค้ามันออกวัยรุ่นเยอะเนาะ เนี่ยออกทรงขอบทรงอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้เยอะเลยอ่ะ นี่ดูดิ
ใส่วัยรุ่นต้องเข้าแล้วนะ ใส่วัยรุ่นต้องเข้าชัวร์
ยางมันตึง อย่าเพิ่งโทรมานะครับลูกค้า นี่ไง อย่างเงี้ยเขาชอบใส่
ป้ายเชอรี่หน้าอีกพักหนึ่งอ่ะ เชอรี่ยังไม่มาแน่นอนนะคะพี่ กางเกงคอตตอนป้ายดาวหมดแล้วจ้า คอตตอนป้ายดาวหมดตั้งแต่วันแรกเลยค่ะแม่ วันนี้คอตตอนเหลืออีกไม่กี่ลูกแล้วก็จะหมดแล้วสำหรับคอตตอนประเภทพรุ่งนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นเข้าสองร้อยนะคะถ้าจำไม่ผิด
เอ็ดดี้
พรุ่งนี้จะเป็นรายการเข้าสองร้อยน่าจะเป็นงานญี่ปุ่น เป็นล็อตใหม่เข้ามาอีกใครใครแบบว่ารองานไหนนะพี่เตรียมเลยนะ แล้วก็ลูกค้าสำหรับรับเยอะนะคะสามารถติดต่อ ติดต่อแบบหลังไมค์ได้เลยว่าลูกค้าจะเอางานอะไรบ้างนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นงานเดียวกันใช่สามารถเอาหลายๆงานและคละกันได้นะคะ
ต่อมาได้เลย ทุกช่องทางครับ นี่สวยตัวนี้สวย
แต่ต้องลูกค้าต้องได้จำนวนเราถึงจะทำราคาส่งให้ส่วนตัวโปรโมชั่นคือสองลดห้าร้อยก็ยังอยู่ ก็ยังมีอยู่นะคะ บางรายการก็จะเป็นสองลดสามร้อยก็มีแล้วแต่รายการลูกค้าสามารถสอบถามได้
โอ้โหแต่ลูกค้าเอาเยอะลดยิ่งกันนี่อีก
ใช่
อ่า
ตอนนี้รายการทั้ง ยู เอส ทั้งญี่ปุ่นอยู่
ไม่ใช่ซื้อเยอะลดหน่อยนะไม่ใช่ซื้อเยอะลดเยอะ
แล้วก็ หลายตัวมีปรับราคาลงนะคะลูกค้าสามารถอัปเดตราคาได้สอบถามได้เป็นระยะระยะว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีมีหลายรายการที่ปรับลงบ้างปรับขึ้นบ้างนะคะปรับขึ้นลูกค้าก็ตกใจปรับลงลูกค้าก็ไม่กล้าซื้อ
มาถูกเราก็ขายถูก มาถูกเราก็ขายถูกมาแพงเราก็ขายถูก่
ใช ฮะ มาแพงเราก็ขายถูกมาถูกเราก็ขายถูกลูกค้าค่ะ
ใช่พี่ ไว้จำเอวสวย
มาใดๆก็ขายถูก
ใช่
เอาขายถูกไปก่อน
เน้นกำไรให้ลูกค้าครับผม
เน้นหาค่าแรงให้ลูกน้อง ได้ไหม
ลูกน้องไม่ต้องจ่ายหรอกพี่
ลูกน้องไม่ต้องจ่ายเหรอเฮ้ยถามจริง
ใช่ โอ้โห
โสภาฟรีคนเดียวก่อน
ใจถึง ฟรีไปก่อนป่ะฟรีก่อน
ใจถึงพึ่งได้ เนี่ยลูกค้างานวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ตู้มองนาน
ไอ้ตู้บอกกูเกี่ยวอะไรวะ พูดเองรับผิดชอบเอง ลูกค้าผ้าล่องน่ารักมากตัวนี้
บอดมองนาเลยเฮ้ยแต่ตู้ต้องบอดมองนาเลย
น่ารักเนอะเห็นปะ แต่ว่ามันต้องใส่จริง พอมันอยู่
มันร้อนนะ
อย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องหรอ ได้ ค้ามันจะกระตุกนิดถ้ามีสายเข้านะคะ ขออนุญาตตัดสายหน่อย สายเดี่ยวน่าจะเข้าประมาณเดือนหน้า เอ้ยไม่ใช่น่าจะเข้าประมาณกลางเดือนค่ะพี่ ยืดยืดผู้ชายไม่มี น้องจะมีแต่ยืดผู้หญิงนะคะ ของผู้ชายยืดผู้ชายไม่ลงนะคะพี่
เดี๋ยวหา
ลงแต่ยืดผู้หญิงนะจ๊ะ
ตัวเดียว
เนี่ย
นี่สวยจำเอวเอ้ยนี่สวย
วัยรุ่นเยอะเนาะ วัยรุ่นเยอะแขวนไม่ได้แล้วนะพี่จ๋า
ตัวเดียว
โชว์หลังไปค่ะน่ารักมาก
ตัวเดียว
อันนี้ข้างหน้า น่ารักเนาะ
อุ้ยปักเรือมาพี่
ปักอยู่พี่ปักเริ่มสองตัวแล้วนะเนี่ย อ๋อดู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 
หนักคือเลย จมน้ำไม่ต้องพูดนะ
ปักเลื่อมปล้องอยู่ครบทุกอันแต่ซิป หายไป
เปลี่ยนได้พี่
ซิปไปทำพี่เอ้ย ตัวนี้ขายได้หลายร้อยอยู่นะ ปล้องอยู่ครบทุกตัวเลยสำหรับเลื่อมตัวนี้ เดี๋ยวได้เลื่อมไปสองตัวเมื่อกี้หนูก็ว่าคุ้มแล้วนะ อันนี้ไซส์ประมาณไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะใช่ปะ
อุ้ยสวยเหมือนกัน
ไซส์ L อืม เป็น silk ค่ะ ข้างในเป็น silk เป็นซับ silk แล้วก็ปักทั้งตัว
ไม่มีหลุด
เลยปล้องไม่มีหลุดเลยปล้องครบทั้งหมด อุ้ยตายแล้ว
จบ ในภายในตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วไหมอะ ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วล่ะหนูว่า อันนี้คอปีนนะคะ ออกจะออกแบบ nerd nerd นิดนึง
แพงนะตัวนี้
อันนี้โชว์ซิปซิปผูกน่ารัก
ลูกเดียวนี่โอ้โหยังเท่าไหร่กระเป๋า
ออกโคตรเยอะเลย
ลูกเดียวเท่าไหร่นะ
พันห้าเก้าสิบเองขายถูกมาก
ปัก แปด ไม่ปักเริ่มล้วนนะพี่
ปักเริ่มรวมแปดพัน
แปดพันก็
อันนี้ใส่ยังไงก่อน
ปักเริ่มล้วนนะแปด
เนี่ยพี่หนูบอกแล้วมันวัยรุ่นเยอะมากเห็นปะ
ไหน
มันวัยรุ่นเยอะมาก
คนตามหาทั้งนั้นเลยมีเอาหมด
เออปักเลื่อมหนูไม่พอใส่ไม่ใส่เอ็ด ลงไปละขอบเยอะนะ เท่าที่สังเกตดูอะขอบเยอะมาก ออกสไตล์วัยรุ่นเยอะ ใครรับเยอะแจ้งนะ อันนี้ทำราคาส่งให้ได้เลย
รับเยอะให้เยอะ อ่า
สี นี่สีเปลือกมังคุดอะ โอเคคร่าวๆไปนะคะพี่จ๋า
โอเค เอาไปก่อน หมดแล้วนะจ๊ะ
ตัวนี้น่ารักนะ เฮ้ยแล้วหุ่นตัวเล็กไปไหนอีกตัวนึงอะ แขวนไม่ได้เต็มเลยพี่ เดี๋ยวพาไปดูที่ราว
นี่
เดี๋ยวพาไปดูที่ราวตัวนี้น่ารักแขวนไม่ได้แล้วนะพี่เนาะ
โพลีท็อป
แขวนไม่ได้ละอ่ะ poly top นะคะ ลูกค้าป้ายส้มนะ ประมาณนี้แล้วมีกองที่แบบยังใส่ไม่ได้เต็มเลยน้องจะออกวัยรุ่นเยอะมาก มีทั้งใส่เดียวเสื้อกล้ามก็มีค่ะ มีทุกแขนเลย นะคะ รวมๆน้องน่ารักมาก
จบในภายรูเดียว
อ่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยค่ะ ตัวนี้น้องทำราคาส่งให้ได้ โอเคป้ายส้มค่ะ ขอบคุณค่ะ